นักตบสาวไทย บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะสลับลีกกันเล่นในฤดูกาลหน้าจริงหรือ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เราเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าบุ๋มบิ๋มจะเลือกกลับมาญี่ปุ่น ก็คงมีเหตุผลเดียวคือค่าตอบแทนที่มากและดีที่สุด ความคิดเห็นนี้บอกว่าแต่ละทีมมีผู้ร่วมทีมต่างกัน บางทีไปแล้วเพื่อนร่วมทีมส่งเสริมกันก็เล่นได้ดี บางทีองค์ประกอบไม่ช่วยก็มีแป๊กได้ จริงๆอยากให้บีมไปยุโรป ทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ ฝีมือจะได้พัฒนาไปมากขึ้น เพราะฝีมือไม่น้อยหน้าใครเลย บุ๋มบิ๋มฝีมือฉกาจมากจริงๆนะตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าบิ๋มไม่มาเล่นลีกญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ ฟันธง น้องเคยมา พี เอฟ ยู แล้วน้องไม่โอ แต่อยู่กับสาลี่แล้วน้องดูแฮปปี้มาก ถ้าน้องจะไปไหนเราเชื่อว่าสิ่งที่น้องต้องการอันดับแรกคือความท้าทาย และได้พัฒนาตัวเองให้สูงขึ้น เพราะบิ๋มเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ ที่น้องบอกว่าเจอกันน่าจะเจอกันใน วี เอ็น แอล นะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมว่าบุ๋มบิ๋มน่าจะไปทีมใหญ่มากกว่าครับ ในตุรกีหรืออิตาลีสองชาตินี่แหละครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าบุ๋มบิ๋มจะมาญี่ปุ่นจริง คือค่าตอบแทนน่าพอใจ และยังมาอยู่ใกล้ประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าที่ไหนก็คือกีฬา ถ้าค่าตัวพอใจก็ไปได้หมด เหมือนเสียงเพลงไม่แยกชนชั้นหรือต่างชาติความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้ากลับมาญี่ปุ่นจริงก็ไปแทนสาวมาอยู่ในทีมโทเลที่จะไปลีกอิตาลี ความคิดเห็นนี้บอกว่าใครจะย้ายไปไหนก็เป็นผลดีทั้งนั้น แต่อย่าให้นักกีฬาไทยอยู่ทีมเดียวกัน เพราะมันจะทำให้คนหนึ่งเด่นคนหนึ่งดูด้อยเท่านั้นเอง ความคิดเห็นนี้บอกว่าบุ๋มบิ๋มไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ผมว่าใครเล่นยุโรปแล้ว เขาไม่อยากกลับไปเล่นให้ทีมเล็กๆในญี่ปุ่นแล้วมั้งครับ บลูแคทก็ทีมที่เด็กเวียดนามเล่นกันอยู่ แต่ตอนนี้กลับบ้านไปแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าย้ายไม่ย้ายก็แล้วแต่น้องๆครับ เชียร์ทุกทีมที่มีนักตบไทยก็พอแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ ถ้ายังจำคำพูดของบุ๋มบิ๋มตอนจบสัญญากับ พี เอฟ ยู Blue Cat ตอนนั้น ความคิดเห็นนี้บอกว่าใครจะไปลีกไหนก็แล้วแต่ แฟนคลับอย่างผมก็มีหน้าที่ตามเชียร์ทุกคน ปีนี้เป็นปีของการส่งออกนักวอลเลย์บอลสาวไทย บูมบูมบูม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่เสียหายอะไร ลีกญี่ปุ่นเขา top สามของโลก บุ๋มบิ๋มจะมาก็ไม่แปลก แต่ใจอยากให้มาทีมที่ลุ้นแชมป์มากกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหากเป็นจริงภูมิใจแทนสาวไทยที่ลีกต่างชาติ ทุ่มแย่งสาวไทยชุดต่อไปขอให้ได้ไปเหมือนรุ่นนี้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้ามาลีกญี่ปุ่นก็ดีนะครับ จะได้ดูน้องอาทิตย์ละสองวัน จะได้หายคิดถึง แต่ฝีมือระดับนี้ค่าตัวคงไม่ธรรมดา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าบุ๋มบิ๋มน่าจะเหมาะกับลีกยุโรปมากกว่า สรุปเชียร์ให้อยู่ลีกยุโรปครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่าคิดอะไรไม่ออกปรึกษาเจ็ดเซียน แล้วตัดสินใจเอาเอง ทั้งรุ่งทั้งรวยเห็นแบบจริงๆ สู้นะครับ ไปโอลิมปิกเชียร์อยู่ทุกคน ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ครับ บุ๋มบิ๋มน่าจะอยู่ยุโรปต่อ เงินดีกว่าลีกใหญ่กว่า ความคิดเห็นนี้บอกว่าบีมไปยุโรปเลยดี ดีๆ บุ๋มบิ๋มอยู่ยุโรปไม่ได้ย้ายอะไรหรอก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าบีมน่าจะเล่นลีกญี่ปุ่นต่อนะ ถ้ามีทีมสนใจไปเล่นลีกตุรกี เหนื่อยแน่ แต่ละทีมมีแต่ผู้เล่นสูงๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสาวยุ่นจะส่งบอลให้ตบไหมหรือจะให้วิ่งขุดบอลอย่างเดียว ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าเป็นผมจะไม่เอาชุดชื่ออ่อน มีข้อเสียคือ หนึ่ง เป็นมือสังหารแต่ไม่สังหาร ชอบใช้ลูกหยอดบ่อยมาก โค้ชเสียอารมณ์จึงขอเดาไว้ว่าน้องอาจไม่ได้เล่นยุโรปอีก มีข้ออ้างอื่นอีกให้ย้อนกลับดูชิงแชมป์โลกที่ผ่านมา น้องโดนเป็นสำรอง ไม่ได้เล่นจากโค้ชด่วน ถึงสามเกมติดจากสาเหตุนี้เลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าวิเคราะห์อะไรไม่ได้ ต้องรอผลประกาศออกมาจริงๆเท่านั้นครับ ความคิดเห็นนี้บอกว่าใช่บุ๋มบิ๋มคงได้ค่าตอบแทนสูง และอีกอย่างเดินทางใกล้ด้วยแค่ญี่ปุ่น อยากให้อยู่ทีม เอ็น อี ซี Red Rocket จะได้อยู่กับโคกะ เป็นสายสืบเอาข้อมูลญี่ปุ่นมาให้ทีมชาติไทยเรา และได้ฝึกรับลูกด้วย เพราะรายการ วี เอ็น แอล คู่แข่งชอบเสิร์ฟจี้บุ๋มบิ๋มไง ความคิดเห็นนี้บอกว่าตอนนี้บุ๋มบิ๋มฝีมือคือระดับโลก พัฒนาเร็วมาก ถ้ามาลีกญี่ปุ่นก็น่าจะได้รับค่าตอบแทนสูง แต่คิดว่าไม่น่าจะมา เพราะทีมใหญ่ในลีกตุรกีหลายทีม ให้ความสนใจบุ๋มบิ๋ม แต่ก็อยู่ที่ตัวเองครับ ว่าจะเลือกแบบไหน ความคิดเห็นนี้บอกว่าสาวไทยรักสนุกแต่ยุโรปซีเรียส เหมือนคนเอเชียไม่มีความสุขเล่นทีมชาติก็ได้ประสบการณ์อยู่แล้ว ค่าจ้างไปเล่นเก็บเงิน แพงแต่อยู่ไม่มีความสุข แต่ต้องไปนะ อายุนักกีฬาทำงานได้ไม่กี่ปี นุสราตะเวนทั่วโลกรวยแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่า แต่ถ้าน้องต้องการเทคนิคจากญี่ปุ่น เพราะแข่งแล้วเราแพ้เขามากกว่าชนะ ถ้าเป็นจริงรักมากเลยบุ๋มบิ๋ม ความคิดเห็นนี้บอกว่าหัวเสา พี เอฟ ยู เก่งนะ ไม่น่าจะได้ดิวเอเชียเข้าไปเพิ่ม ยกเว้นเขาไม่ต่อสัญญา บุ๋มบิ๋มไม่น่าได้ไป ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าไปลีกญี่ปุ่นก็ดีเหมือนกัน จะได้มีประสบการณ์ทั้งยุโรปและเอเชีย จะมีประโยชน์มากต่อทีมชาติไทยครับ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ